เฮ้ย รองเท้าเวอะกาวหลุดอย่างเงี้ยปัญหาเดียวกันอย่าบอกนะไอเข็มฉีดยาที่อยู่ตรงหน้านี้เฮ้ยพี่ใช้เข็มฉีดยาทำอะไรอะ อ๋อมันเป็นน้ำยาซ่อมรองเท้ากาวหลุดผมไม่เชื่อหาจัดมาให้หน่อยดิน้อง
ได้เลยครับพี่
ไหนโอ้ยมียางอะไรเนี่ยอ๋อเข็มแล้วก็บอกวิธีใช้พร้อมกับนี่พู่กันแล้วเราก็มีรองเท้าคู่โปรดของเราแต่ว่ามันไม่ได้ใส่แล้วเพราะว่าเนี่ยกาวมัน
โอ้โห
ร่อนหมดเลย
น่าซ่อมมากเลยคู่นี้
เดี๋ยวผมจะทำตามขั้นตอนของเขาทุกอย่างเลยแล้วเดี๋ยวดูว่ามันจะได้ไหมแล้วเราก็แกะตัวล็อกนี้เสร็จแล้วก็หมุนออกนี่ฟึบ แล้วเราก็
เฮ้ยเกามาแล้ว
โอ้ผมว่าไม่ได้ <laughs> มันใช้ความพยายามเยอะนิดนึงเพื่อนอ๋อเพราะว่าแบบ
เข็มมันรูเล็กอะ
นี่ละเราก็ป้ายไปดิอ๋อโอเคโอเคโอเคปุ๊บอัดแล้วก็ แล้วเราก็เป่าด้วยลมร้อนให้มันแห้งผมว่ามันต้องใช้เวลา ไม่ได้ <laughs> เฮ้ยตอนแรกผมคิดว่ามันจะไม่ได้แล้วแต่ตอนนี้มันติดแล้วแบบติดแบบขนาดเราทำไม่ค่อยเป็นทำไม่ค่อยเก่งกันเนี่ยผมเทกาวแบบที่เพื่อนๆเห็นอะผมเทปืดไปแล้วก็วางทิ้งไว้
<laughs> อาจจะต้องใจเย็นๆกับมันหน่อย
ต้องใจเย็นหน่อยผมใจร้อนไปหน่อยเนี่ยเดี๋ยวต้องไปเก็บงานอีกหน่อยนึงแต่ไม่ต้องห่วงว่าแบบไอ้พวกกาวที่มันติดบนผ้าอะไรอย่างเงี้ยมันขูดออกได้ถือว่าใช้ได้นะ
หลักการคือต้องใจเย็นๆเลย
ต้องใจเย็นเอ้ยของดีของดีของดี